ลูก speed เนี่ยจะทำได้ค่อนข้างเร็วแรงทะลุนรกเลยฮะ ซึ่งหน้าไม้มันไวมากฮะ ไวแบบน่าจะไวที่สุดของli-ningแล้วนะตอนนี้นะ สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวไม้ Bladex X เก้าร้อย สีใหม่นะฮะ คือสีมันจะออกแนวชมพูชมพูหน่อยนะ มันจะไม่ค่อยเหมือนเดิมนะ ต้องขอขอบคุณทางli-ningด้วยนะฮะที่ส่งไม้มาให้ยืมรีวิวนะฮะ เทียบกันแบบว่า พี เค เลยหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ ตัวเนี้ยพรีเซนเตอร์นี่ผมจำไม่ได้น่าจะเป็นสีครานนะ สีครานก็เป็นนักแบดชาวอินเดีย ทุกอย่างครับจะคล้ายๆกันไม่ต่างกันมากนะ Blade X ที่แตกต่างเนี่ยคือหนึ่งเลยฮะร่องเฟรมตัวสีใหม่อะร่องเฟรมมันจะลึกกว่า เหมือนจะตัดอากาศได้ดีกว่า ตัวร่องเฟรมอะครับร่องมันจะถูกการแซะแซะแซะไปเพื่อให้หน้าไม้ไวขึ้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือก้านนะฮะ ก้านตัวนี้จะอยู่ที่ หกจุดแปด แต่ก้านตัวสั้นเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดหก ตัวนี้จะก้านใหญ่กว่านะ ยิ่งก้านเล็กอะหน้าไม้มันจะสั่นนะ อันนี้ก็จะทำให้ก้านมันใหญ่ขึ้นหน้าไม้จะได้สั่นน้อยลงนะ ส่วนน้ำหนักไม้นะฮะก็จะเหมือนกันเลย สาม ยู จี ห้า สี่ ยู จี หก ขึ้นเอ็นได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ปอนด์โดยประมาณนี้นะฮะ แตกต่างจากตัวนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ซึ่งตัวนี้มันเขียนเลยว่า H right แต่ตัวนี้ไม่ได้เขียนนะ ตัวนี้อาจจะแบบแอบบุกได้นิดนึง ซึ่งตัวนี้โอเคสีมันทำออกมาเป็นสีเกี่ยวรถน่าจะเป็น Ferrari นะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู นี่ฮะ ก็เป็นแบบ Ferrari หน่อยนะ แล้วตอนนี้กระแสกำลังมาคือ Black Pink นะฮะ ช่วงนี้พอดีนะก็อาจจะเป็นความบังเอิญนะฮะ โอ้ ผมเพิ่งเห็นกลวย อ่ากลวยเขาจะแตกต่างจากกลวยเบรดปกตินะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันช่วยอะไรนะ กลวยมันจะแซะร่องนิดหนึ่งนะ ตายแล้ว ขนาดกลวยไม่เท่ากันฮะ กลวยตรงนี้ใหญ่กว่า ผมก็เพิ่ง อันนี้ผมก็เพิ่งสังเกต กลวยตรงนี้ใหญ่กว่าประมาณสัก ห้ามิล อารมณ์เหมือนน่าจะเหมือน แปดสิบแปด เอส นะ ก็จะใหญ่กว่านิดนึงนะฮะ ไปดูข้อมูลเชิงตัวเลขก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาวัดไม้กันนะฮะ อ่ะ ค่า swing weight ตัว สี่ ยู นะ แปดสิบสี่จุดห้า มันไม่ใช่ไม้หัวหนักนะ มันก็จะประมาณนี้แหละนะ น้ำหนักไม้อยู่ที่เท่าไหร่ดีนะ แปดสิบสาม กรัมนะ ประมาณ แปดสิบสาม กรัม ต่อไปน้ำหนักหัวฮะว้ายประมาณนี้ก็คือประมาณ สองเก้าห้า สองเก้าหก นะ ซึ่งตัวเนี้ยไปดูที่ผมตีกันว่าเป็นยังไงบ้าง ไปไปดูกันอ่าฮะ Blade X เก้าร้อย สีชมพูนะอ่ะผมต้องออกตัวก่อนนะ ผมไม่เคยตี เก้าร้อย ซันนะ ซึ่งตัวเนี้ยหัวเบาเป็นพิเศษเลยฮะ ก้านข้นแข็งหัวเบาเลยนะ เป็น head light เลยนะ ซึ่งลูกตบเนี่ยใช้ข้อมือค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แต่ถ้าใช้ข้อมือเป็นเนี่ยตัวเนี้ยอารมณ์เหมือนคล้ายๆพันแซดๆนิดนึงนะ แต่ตัวเนี้ยตีง่ายกว่านะ เพราะว่ามันไม่สะท้านนะ มันไม่มีแรงสะท้อนออกมาจากไม้ด้วยความli-ningเขาจะมีเทคโนโลยีโฟมนุ่มขึ้นด้วยนะ ลูกตบหัวมันเบามากฮะ เหินนิดนึงต้องใช้ข้อมือเยอะพอสมควรนะฮะ ลูก power ก็เลยอาจจะต้องใช้จังหวะนิดนึง เพราะว่าหน้าไม้มันไวมาก ลูก speed เนี่ยจะทำได้ค่อนข้างเร็วแรงทะลุนรกเลยฮะ ซึ่งหน้าไม้มันไว มากฮะไวแบบน่าจะไวที่สุดของli-ningแล้วนะตอนนี้นะคือมันไวจนแบบโอเคเราต้องควบคุมตัวเองก่อนควบคุมไม้แล้วเพราะไม้มันไวเกินเราไปเลยส่วนลูก control ก้านมันแข็งพอสมควรนะ control ได้พอสมควรนะไม่ได้ถึงไม่ได้เป็นจุดเด่นของเขาอะนะจุดเด่นของเขาคือเป็นลูกลูก speed อย่างเดียวเลยฮะช่วงคุยไม่อวยคุยไม่อวยฮะอ่ะตัวนี้เหมาะกับใครสำหรับผมผมว่ามันเหมาะกับกลางหน้าตัวนี้มันไวไวมากอะบางทีแบบผมยังจับจังหวะไม่ค่อยถูกมันไวเกินผมไปค่อนข้างเยอะปกติส่วนใหญ่จะรู้ว่าผมมาใช้ไม้ power มากกว่าไม้ speed นะไอเนี้ยมันไวเกินผมไปเยอะนะแต่ถ้าใครเล่นลูกไวๆลูกเร็วๆตัวเนี้ยเหมาะสมมากนะอาจจะใช้ข้อมือค่อนข้างเยอะนิดนึงเหมาะกับใครผมว่าเด็กใช้ได้เลยมือใหม่ใช้ได้มือกลางใช้ได้มือจริงๆมันใช้ได้ทุกมือเลยแต่ถ้าจะให้เหมาะสมนะผมแนะนำให้เป็นพวกที่เล่นหน้าเล่นเร็วมากกว่าไม้ที่ผมได้ไป test อะมันเป็นไม้ สี่ ยู สำหรับผมมันเบาเกินไปไม้ตัวนี้เบามากจริงๆถ้าตีเป็นไปได้ผมแนะนำตี สาม ยู ดีกว่าตบไม่ค่อยตายอะมันเบามันได้เร็วอย่างเดียวอะถ้าผู้ชายที่แบบมีแรงมีกล้ามเนื้อหน่อยผมว่าตัวนี้แนะนำเป็น สาม ยู ดีกว่าเพราะมันเพิ่มอีกแค่ประมาณ สองถึงสาม กรัม สาม ยู น่าจะเหมาะสมกว่า สี่ ยู นะเพราะ สี่ ยู มันจะมันจะหวิวไปหน่อยมันมันแข็งแต่ก้านอะแล้วหัวมันโหวงอะคือหัวมันเบาถ้าตี สาม ยู น่าจะเหมาะสมกว่านะอันนี้ก็แล้วแต่พิจารณานะแต่จะตี สี่ ยู ก็ได้ไม่ติดฮะแต่แล้วแต่แต่ถ้าผมแนะนำนะถ้าคนมีมีแรงหน่อยนะแนะนำเป็น สาม ยู ดีกว่านะแล้วถ้าให้เลือกระหว่างคุณจะซื้ออะไรระหว่าง เก้าร้อย Max Sun มันมีอีกตัวหนึ่งตัว Moon นะตัว Moon ผมก็ไม่เคยตีเหมือนกันหรือจะเป็นตัวนี้ซึ่งตัวนี้มันอาจจะอยู่ระหว่างตรงกลางระหว่าง Moon กับ Sun ก็เลยจะเป็นตัวนี้ออกมาซึ่งมันแตกต่างอะไรหลายๆอย่างมากอันนี้มันคือ Blade X เก้าร้อย Max Sun อันนี้คือระบุคือ เก้าร้อย Max Sun แล้วก็จะมี Blade X เก้าร้อย Moon แต่นี่เป็น Blade X เก้าร้อย New ก็คือเป็นสีใหม่แค่นั้นเองคือความแตกต่างมันก็พอสมควรผมไม่มี Moon ตัวจริงมาเทียบนะว่าอย่างอื่นมันจะแตกต่างกันมากแค่ไหนก็มีแค่ Sun เนี่ยอาจจะเป็นเพราะสีด้วยหรือเปล่าเขาทำมาสีเนี้ยมันอาจจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าหรือเปล่าแต่ถ้าผู้ชายอาจจะตี สาม ยู ผู้หญิงอาจจะตี สี่ ยู ก็ได้เพราะว่าด้วยความที่ทำสีแบบเนี้ยผู้ชายจะใช้น้อยมากแต่ถ้าทำสีขนาดเนี้ยโอเค character ของไม้ก็จะต้องแบบชัดเจนนิดนึงให้ดึงดูดในการซื้อนะก็อาจจะจะเหมาะกับผู้หญิงพวกเล่นหน้าเล่น mix อะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นไม้สไตล์ก้านแข็งหัวเบามากๆนะฮะสีผมบอกเลยว่าเป็นสีที่ผมถูกใจมากฮะ Black Pink ฮะเป็นสีที่มองปุ๊บรู้เลยว่าเป็นสีที่แบบนี่แม่งใช้ไม้ Blade X เก้าร้อยนะฮะซึ่งตัวเนี้ยฉงวนราคาอยู่ที่ตอนนี้นะอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทนะแพงกว่าตัวเก่าค่อนข้างประมาณ เจ็ดแปดร้อย แต่ไม้ลีหนิงแพงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วฮะแต่ถามว่าราคา เจ็ดพันสามร้อย แรงไปไหมเดี๋ยวนี้มันก็แพงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเดี๋ยวก็ หกพัน เนี่ยอันนี้เริ่มทะลุ เจ็ดพัน ก็ก็ถามว่ารับได้ไหมรับได้ฮะโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับร้าน MamMoth นะก็จะมีก๊วนที่จัดเองนะฮะก็คือวันศุกร์ที่ทำหนึ่งทุ่มรามอินทราสามเอ็ดจะเริ่มต้นที่คอร์ดเจ็ด แปด เก้าก็เริ่มที่หนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มนะฮะถ้าใครอยากจะมาแจมก็รบกวนมาไวหน่อยนะรับทุกมือนะแต่ว่าจะขอให้รู้กติกานิดนึงนะสำหรับแบบ basic พื้นฐานแบบไปตีกวนทั่วไปไงให้รู้กติกาวิธีการ ยืนการเล่นอะไรเงี้ยไม่ต้องเก่งมากก็ได้ฮะแต่ว่าเอ้ยพอตีเป็นพอตีได้มาแจมที่ก๊วนของร้านได้เลยนะฮะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากฮะที่มาอุดหนุนผมแล้วก็ดูคลิปผมถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้ขอบคุณครับ ช่องทางการติดต่อของเราจะมีหลักๆก็จะมี Facebook และแอดเบอร์โทรช่องทางการซื้อขายก็จะมีเพจ Facebook Lazada Shopee วิดีโอที่ลงก็จะมี YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะฮะก็ขอขอบคุณมากที่ทุกคนมาอุดหนุนฮะใครอยากจะสนับสนุนผมฮะช่วยซื้อของที่ร้าน แต่ว่าเออถ้าใครไม่มีทุนทรัพย์สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ได้นะ ไม่ติดเลยฮะอะไรก็ได้ที่ทำให้ผมเป็นที่สนับสนุนนะฮะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆฮะร้านเปิดเที่ยงปิดสามทุ่มเป็นไปได้รบกวนโทรมานิดนึง หรือว่าเฟซมาหรือไลน์มาก็ได้ทำให้ข้อความนั้นนะมันถึงเรานะสองทุ่มไปผมมองว่าเฮ้ยมันไม่มีเริ่มไม่มีลูกค้าแล้วผมก็จะออกไปทำธุระวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ